ในเมื่อตัวเจ้าของแบบนี้ก็ต้องรับน้ำมาเจ้าของแบบนี้ ถึงแม้คุณจะคุณจะอยู่กับบอสมาแต่นาน แต่ว่าคุณก็ต้องรับในสภาพคุณว่าคนอื่นเขาพัฒนาไปหมด แต่คุณพัฒนาช้าในนามผมนะครับ ผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็อนุญาตให้น้องและเห็นชอบกับผู้ปกครองว่าโอเคให้น้องพัก จะให้น้องยุติบทบาท ทุกชนิดในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคยางทางออกวางไหนในเมื่อตัวเจ้าของแบบนี้ ก็ต้องรับน้ำมาเจ้าของแบบนี้ เจ้าของกับบอสถึงแม้คุณจะ คุณจะอยู่กับบอสมาแต่นาน แต่ว่าคุณก็ต้องรับในสภาพคุณว่า
กลายเป็นดราม่าสักระยะค่ะสำหรับน้องคอปเตอร์นะคะ อย่างก่อนหน้านี้ค่ะ ทางบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ นั้นก็ได้ออกมาแถลงด่วน พิจารณาน้องคอปเตอร์อาจจะต้องพักงานยาว หลังมีพฤติกรรมนะคะ ที่โรงเรียนที่ฝากให้ค่ะ ไม่ไปเรียนหลายวัน และล่าสุดนะคะทำเอา เอฟ ซี บ้านฮักนั้นใจสลายค่ะ แล้วก็เศร้าเอาไม่น้อย เมื่อล่าสุดนะคะทางด้านของบอสบิ๊กค่ะ ได้ออกมาแถลงด่วนอีกครั้ง คอนเฟิร์มแล้วค่ะว่าน้องคอปเตอร์นั้นเนี่ยไม่ได้ไปต่อยุติทุกบทบาทในค่ายโตเกียวมิวสิคจากกรณีดราม่าของน้องคอปเตอร์นะคะนักร้องดังในค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะวัยเพียง สิบสาม ปี ของบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะที่เริ่มจากกลุ่มแฟนคลับอย่างบ้านฮักค่ะ แล้วก็ไประรานคนอื่นจนน้องคอปเตอร์เนี่ยถูกขุดพฤติกรรมที่ไม่น่ารัก โดยบิ๊กเองนะคะก็ออกมาเตือนอยู่หลายครั้งค่ะ จนสุดท้ายนะคะทางด้านเนี่ยต้องออกมาประกาศว่างดเดินสายคอนเสิร์ตก่อนเพื่อปรับความพร้อมแล้วก็ปรับพฤติกรรมตัวเอง โดยก่อนหน้านี้นะคะทางค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะก็ได้โพสต์ข้อความสั่งพักงานน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิคงานนี้นะคะก็ทำเอาแฟนคลับบางคนค่ะต่างก็ไม่เห็นด้วยกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จนเกิดดราม่าขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะบิ๊กค่ะก็ได้มาร่วมงานแฟนมิทติ้งของเบสคำสิงห์นะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์พร้อมพูดแบบหมดเปลือกนะคะ ถึงเหตุผลที่สั่งพักงานน้องคอปเตอร์ แบบไม่มีกำหนดโดยได้บอกว่าน้องเนี่ยมีอาการสมาธิสั้นเลยอยากให้ไปรักษาก่อนถ้าหายดีแล้วค่อยกลับมา ก่อนจะพูดถึงปัญหาว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ซึ่งบิ๊กบอกว่าก็มีปัญหา เอฟ ซี ด้วยเขาก็ค่อนข้างที่จะแตะไม่ได้ด้วย เราก็อยากให้เรียนรู้ว่าคำว่าโตเกียวมิวสิคเราไม่อยากขายคนใดคนหนึ่งเราอยากขายคำว่าค่ายเพลง เราไม่อยากให้มองว่าศิลปินของตัวเองไปอยู่ใกล้คนนั้นคนนี้ คือไม่อยากให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น ผมเลยมองว่าให้ระงับไว้ก่อน คือระงับไม่ได้ไล่ออกจากค่าย แต่ให้ระงับการทัวร์คอนเสิร์ตกับเพื่อนๆแบบไม่มีกำหนด เพราะน้องมีอาการต้องรักษาหลายๆอย่างด้วย อย่างที่เคยบอกไป คือมีอาการสมาธิสั้น และอยากบอกอะไรกับแฟนคลับเรื่องนี้ไหม ซึ่งบิ๊กบอกว่าอาจจะมองว่ารังแกนะ ผมหาเงินให้น้องเป็นล้านแล้วนะ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบบอส เงินที่ผมหาให้น้องเนี่ยในตอนที่น้องอายุ สิบสาม สิบสี่ เนี่ยมูลค่ามันเป็นล้านแล้ว ผมมองว่าถึงน้องหยุดทำงานสักหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยก็คงไม่ลำบาก เพราะเงินเก็บน้องเนี่ยค่อนข้างเยอะเยอะกว่า เอฟ ซี อีกด้วย ผมคิดว่าอย่างนั้น จนต่อมานะคะก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่เรื่อยๆค่ะ ว่าน้องคอปเตอร์นั้นเนี่ยมีปัญหากับหลายๆคน แต่ก็ได้ผ่านการปรับความเข้าใจแล้วก็ขอโทษกันมาแล้ว แล้วก็มีคนใกล้ตัวออกมาชี้แจงแทนน้องเนี่ยอยู่หลายครั้ง และก่อนหน้านี้นะคะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะนั้นก็ได้ยกทีมงานนะคะเด็กๆในค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะมาแถลงด่วนว่าพิจารณาน้องคอปเตอร์เนี่ยอาจจะพักงานยาว เพราะว่าโรงเรียนที่ฝากให้เนี่ยไม่ไปหลายวัน โดยช่วงหนึ่งในไลฟ์นะคะบิ๊กค่ะก็ได้พูดถึงประเด็นน้องคอปเตอร์ได้กล่าวว่าพิจารณาน้องไหมตอนนี้บิ๊กบอกว่าน้องเนี่ยมาทำงานกับเพื่อนแล้วมีปัญหา ตอนนี้คอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้ให้ออก แต่ถ้ากลุ่มปิดน้องยังมีปัญหาอยู่เนี่ยผมก็ต้องพิจารณาเป็นรอบสอง ก็ต้องเอาไปเข้าที่ประชุม ถ้าเบรกพักยาวทุกชนิด พักงานทุกชนิด คือทุกบทบาททุกหน้าที่อาจจะต้องหยุดก่อน เพราะว่าไม่ต้องการรับรู้รายวันอันนั้นอันนี้ ทุกคนเนี่ยต้องการออกงานแบบ happy เพราะมันจะต้องมีก๊อกที่หนึ่งในการตัดสินใจ แล้วก็มีก๊อกที่สองในการตัดสิน และล่าสุดนะคะ วันนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ บอสบิ๊กค่ะก็ได้ออกมา confirm ชัดแล้วนะคะ ว่าน้องคอปเตอร์ค่ะไม่ได้ไปต่อ ต้องยุติทุกบทบาทในค่ายโตเกียวมิวสิคค่ะ โดยบิ๊กนะคะนั้นก็ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะ พร้อมกับคุณย่าน้องคอปเตอร์แล้วก็มีน้องคอปเตอร์ด้วยนะคะ โดยช่วงหนึ่งค่ะก็เป็นช่วงเรื่องราวที่หลายคนนั้นรอคอย เมื่อบอสบิ๊กนะคะได้ไลฟ์สดค่ะ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่าจบครบทุกเรื่องมามามา โดยในไลฟ์นะคะก็ได้กล่าวถึงการยุติบทบาทน้องคอปเตอร์โดยมีคุณย่าที่รับรู้ ซึ่งก็ได้กล่าวว่าได้ปรึกษากับทางคุณย่าว่าน้องเนี่ยเป็นแบบนี้เราจะแก้ปัญหากันยังไง ซึ่งก็ต้องรู้ว่าคนอื่นในค่ายโตเกียวมิวสิคเนี่ยเขาพัฒนากันไปไกลแล้ว ในขณะที่น้องเนี่ยพัฒนาช้ากว่าคนอื่น เพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาขึ้นรันเวย์กันหมดแล้ว เขาขึ้นแท่นศิลปินกันหมดแล้ว แต่ว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่แค่เท่านี้ ซึ่งทางด้านคุณย่านะคะก็ได้คุยกับทางบิ๊กค่ะ แล้วก็บอกว่าอยากให้หลานเนี่ยได้พักก่อน ให้ยุติทุกบทบาทในค่ายโตเกียวมิวสิค โดยบอสบิ๊กนะคะก็ได้กล่าวว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะต้องยุติบทบาททุกบริบทในค่ายโตเกียวมิวสิคเพื่อให้น้องเนี่ยได้ไปเรียนหนังสือ แล้วก็ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ สภาพแวดล้อมที่ดีในการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงตัวเอง ซึ่งการที่น้องยุติบทบาทไปเนี่ยน้องก็ไม่ได้ไปตัวเปล่า น้องก็ยังมีทั้งบ้านทั้งมีทั้งอะไร แล้วก็มีฐาน เอฟ ซี บ้างแล้ว และถ้าน้องจะไปต่อยอดที่ไหนหรือว่าไปรับเชิญเวทีที่ไหนเนี่ยบอสก็ยินดี
น้องเป็นแบบนี้ ก็เลยคุยว่า ปัญญาทางออกวางไหนนึกว่าตัวเจ้าของแบบนี้ก็ต้องรับน้ำว่าเจ้าของแบบนี้เจ้าของกับบอสถึงแม้คุณจะ คุณจะอยู่กับบอสมาแต่นานแต่ว่าคุณก็ต้องรับในสภาพคุณว่า คนอื่นเขาพัฒนาไปหมดแต่คุณพัฒนาช้าแม่นบอ คุณพัฒนาช้าคุณต้องรับเพราะว่าตอนนี้แต่ละคนเขา ขึ้นลั่นเบ้หมดแล้วเขาขึ้นเพียงขึ้นแทนสิบปีหมดแล้ว แต่อยากขอให้อยู่ซ้ำนี่อยู่เออภาพออกไปสั้นก็ต้องยอมรับมันได้ เออ ทีนี้ก็เลยหาเรื่องกันว่า เอาแบบนี้เนื่องจากเธอบอกยากเธอ ดีขึ้นเป็นบาท ร่างบาทกับบ่ดีร่างบาทกับดี มูกะ เอฟ ซี เธอกะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน เพราะแล้ว เธอควรจะพักไหมเออเธอควรจะพักบ่ ถามคุยกันยากเขาปรึกษาเนาะเออยากว่างได้บ่นี่
ค่ะ ย่าก็ก่อนอื่นก็ขอโทษ ขอโทษอัน เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคหรือว่า ขอโทษอ่า เอฟ ซี ของบ้านบ้านบ้านของน้องคอปเตอร์หรือว่า เอฟ ซี หลายๆคนหลายๆฝ่าย เพราะว่า ย่าก็ ก็บ่ได้ อันคลิปอิหยังมาก็บ่ค่อยได้เบิ่งเดะค่ะบอส
อืมอืม
เพราะว่าบ่ค่อยบ่เบิ่ง
อืม
บางครั้งนั้นอันอันเคยไปเห็นก็แชร์ไปซื่อๆแล้วสิบ่เบิ่งเลย
อืม
บัดนี้ก็บ่รู้ว่า บ่รู้ว่ามันอิหยังเป็นหยังซี้น่ะบัดนี้ก็ มามามาเห็นอยู่ดอกแต่ว่าเห็นแต่ว่าบ่หลายก็เลยว่าเออ ในเมื่อมันอ่าไม่พร้อมเนาะ
ครับ
ก็ก็บ่อยากให้มัน คือบ่อยากให้อันทักค่ายนี่ มันเสียไปหลายกว่านี้
อืม
ก็ก็อยากให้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  ไป พักไปเรียนไปเริ่มไปปรับ ไปปรับให้มันดีขึ้นกว่านี้
เออซื้อว่า
ไป คือยุติยุติอันอันอันว่าบ่อันมันไปบ่ได้แล้วเพราะว่ามันบ่ทันมันบ่หยังซี้เนาะมันดราม่าหลายก็บ่บ่แม่นดราม่าหยังก็ดอกคือทางค่ายบอสเนี่ย
อืม
เรา ก็ แบบว่ามันสิเสียไปหลายกว่านี้
อืม ก็คือ
ค่ะ
คุณย่าจุดประสงค์คุณย่าคือเสียรามภากรก็คือพัก ยุติบทบาท
ค่ะ
ทุก ชนิดในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค
ค่ะ
นะครับผมก็คือจะให้น้องยุติบทบาท ทุกขั้นตอนทุกอริยบท ทุก step อ่า ก็คือว่านับตั้งแต่มือเป็นต้นไป ยุติเพื่อที่จะให้น้องไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือไปเจอเพื่อนๆไป นอนหลับพักผ่อนไปกินข้าวอร่อยไปอยู่ น้ำสิ่งแวดล้อมที่มันแบบว่าเข้ากับน้องมาที่สุด อ่า คือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะ น้องจะต้องยุติบทบาท ที่ กลุ่มปิดคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งออกงาน ทุกๆชนิด ไปพัก ก็คือพักอ่าพักยาว พักยาวเพื่อ หาทางที่มันดีที่สุด เป็นปัญญาแต่พักยาวไม่แปลว่าน้องจะ มีซีดีไปน้องกับสิเล่น เฟซบุ๊ก ติดตามคุยใน เอฟ ซี ไปแต่น้องต้องพัก พักคือพักแอบแอร์ห้องนี้คือบอกพี่นุ่มเปิดแอร์เนี่ย พี่นุ่ม เปิดแอร์นี่นะ พักก็คือ พักยาว อ่ะเปิดแอร์ลูกพักยาวน้องจะต้องพักยาวเออพักยาวหมายความว่า พักผ่อนเออพักผ่อนก็คือ ยุติทุกขั้นตอนนะครับผมเพื่อที่จะให้น้องไปพัฒนาตัวเองที่บ้านอ่าอยู่กับคุณย่า แต่จุดประสงค์ก็คือ พักแต่ว่ากับสิแบบไรแม่ยากับสิมาเรื่องอะไรกับเห็นมา
ก็ ก็ ก็นั่นก็สิมาอยู่ดอกกับสิมาเล่นนำแม่นกสิมาเล่นนำดอกก็บ่แม่นว่าสิไปอยู่นี่เนาะ
บ่ได้ว่า บ่ได้ทีมพากันแต่ว่าความหมายคือพักคือ
บ่
ไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าตอนนี้มีบ้านแล้วเนาะเออมีบ้านมี
ค่ะ
โทรศัพท์ใครดังมีที่พักที่อาศัย อ่า ดีแล้ว เอฟ ซี ก็ support ดีแล้วผมมองว่า พักก็ไม่เสียหายและมันจะดีที่สุดสำหรับค่ายและตัวศิลปินด้วย อ่า ในวันนี้ ในนามผมนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็อนุญาตนะครับผมไม่เปลี่ยนสี อนุญาตให้น้องและเห็นชอบกับผู้ปกครองว่าโอเคให้น้องพัก ยาวเพื่อที่จะ ปรับปรุงตัวเองนะครับผม
ขอโทษแม่แม่นำเด้อครับที่เฮ็ดให้แม่แม่ปวดหัวนะครับผม ก็สิบ่อยากให้แม่แม่เอาไปดราม่าปานใดเด้อครับผม ก็ ขอโทษหลายหลายเด้อครับ ขอโทษ แม่แม่มา ณ ที่นี้ด้วยเด้อครับผม
อ่าแล้วหนูจะฝากอะไรถึงพี่ๆวันนี้พี่ๆอาจจะไม่ได้อยู่กับตรงนี้พี่ๆไปงานหมดละ อยากฝากยังถึงพี่ๆโตเกียวมิวสิคที่เจ้าของเคยร่วมงาน
ขอโทษพี่พี่ ในทีมงานนะครับผม ขอโทษที่หล้า ลื่นความเว้ายากนะครับผม ห่าลางเทื่อก็ อาจ หลง ลืมลืม เขา เขาเอิ้นว่าหยังครับพ่อ
เออ
อ่า
ลืมตัว
ลืมตัวครับผม
รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง
รู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง
เบ้ายากบ้างแล้วก็เบ้ายากบ่บ้างแล้วก็เบ้ายากอีหลีเออผสมกันไป
ครับ
เข้ามาเบ้ายากเนี่ยมันก็เบ้ายากอยู่ละคนน่ะพี่น้องแต่ว่าคนมันก็เป็นหลากหลายสไตล์เนาะเออด้านนี้ก็เบ้ายากอีหลีเป็นบ่
เพราะว่า ครับ
มีพฤติกรรมที่ อีหลีเขาบอกกับอีหลีเออเพราะฉะนั้นแล้ว ก็ อยากก็เห็นโซเชียลคือเก่ายังติดตามอัปเดตคือเก่า
แม่นครับ แม่น
อ่า เนาะกผมจะได้เคลียร์แบบนี่แหละสิ่งที่ผม ผมถึงอยากบอกว่า ให้รอผมก่อนบางทีอย่าเพิ่งพากันไปแบบ อะไรแบบเนี้ยคือผมสามารถปิดจ็อบได้รับจบได้แล้วให้ทุกคนให้ทุกคนรักกันได้ สรุปนะนี่สรุปแล้วนะพักให้น้องพักเพื่อที่จะให้น้องไปเรียนหนังสือเลยแล้วก็ยุติทุกบทบาทในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคและ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากันใหม่ วันและเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่า โลกใบนี้มันจะหมุนทุกวัน และ โลกกันยังหมุนคนก็ต้องหมุนไปคือกันกับโลกแหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วถูกต้องจ้ะค่ายทำถูกต้องไหมจ๊ะเออ เอฟ ซี ว่าจบแบบเท่ๆสั่น จบแบบเท่ๆปกติโอ้เพลงมันจะจบกันมากอ่าเนาะแล้วก็ ถือว่าเราให้เกียรติ เอฟ ซี แล้วก็ให้เกียรติศิลปินให้เกียรติผู้ปกครองให้เกียรติคนที่ ร่วมสร้างผลงานกับทุกกับพวกเรานะครับผมโอเคนะครับคุณย่าเนาะไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ
บ่มีหยัง
โอเคครับผม
ซึ่งคุณย่านะคะก็ได้ยกมือไหว้บอสบิ๊กในไลฟ์ค่ะ แล้วก็กล่าวว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้มีทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ทำให้คอปเตอร์เนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่าง
ก่อนอื่นก็ขอบคุณบอส
ครับ
ที่ที่เฮ็ดให้มีทุกอย่าง เป็นบ้าน อั่น เป็นทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามัน มันก็ดีขึ้นหลาย
ครับ
ดีขึ้นหลายพู้นล่ะ อันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุก ทุกทุกบ้าน เอฟ ซี บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ถ้า ถ้า ถ้าบ่มีบอสก็สิบ่มี เอฟ ซี ก็สิบ่มีคนรู้จักคอปเตอร์ บ่มีคนรู้จักย่า ก็ถือโอกาสขอบคุณหลายหลาย ขอบคุณ เอฟ ซี นำที่ให้ทุกสิ่งทุกอย่าง ซัปพอร์ตคอปเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
และช่วงหนึ่งนะคะคอปเตอร์ค่ะก็ได้ถือพวงมาลัยนะคะมากราบขอโทษพ่อบิ๊กก่อนที่จะลาจากกัน แล้วน้องคอปเตอร์นะคะก็ได้กล่าวว่าขอโทษพ่อที่ทำให้ปวดหัวในทุกๆเรื่องอีหลาขออโหสิกรรมพ่อบิ๊กด้วย ก่อนที่น้องคอปเตอร์นะคะจะมอบพวงมาลัยให้แล้วก็กราบพ่อบิ๊กค่ะ โดยพ่อบิ๊กนะคะก็ได้ให้กำลังใจแล้วก็บอกว่าอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง
ฮัลโหล
อืม หล้าขอโทษอีพ่อเด้อครับที่เฮ็ดอีพ่อปวดหัวมาโดยตลอด ขอ หล้าขออโหสิกรรม
อ๋อโอเคลูก ไปพักยาวไม่ได้แปลพักยาวไม่ได้แปลว่าตัวเองต้องหยุดพัฒนา พักยาวแปลว่ากลับไปทำการบ้าน ว่าฉันจะดีขึ้นอย่างไรเห็นบอ เอฟ ซี เขาอยู่จอบเบิง ไปอยู่บ้านพักเหย้านี่ประมาณว่ากูสิพักไปเลยเจ้าของมากร้องเพลงก็ต้อง ฝึกร้องเพลงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆสามารถที่เอออหย่าง กับวันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่หนูจะรู้ตัวแล้วว่า หนูจะไปนั่งดูตัวเองตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ เผลอๆมือนี่แหละเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตให้หนูเก่งขึ้น อีกอีกอีกแบบหนึ่งใครจะรู้ก็ไม่มีใครรู้เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว พักยาวไม่ได้แปลว่าคุณหยุดร้องเพลงคุณต้องไปฝึกฝนตัวเองให้มันดีขึ้น อาจร้องเพลงลงไปลงเฟซจากการยังก็อาจไปบ่ได้อยู่กับค่ายบ่ได้ออกงานกับค่ายบ่ได้มาอยู่ค่ายบ่ได้มาเห็นค่ายบ่ได้มากับค่ายบ่ได้รวมกับค่ายแต่ บ่ได้แปลว่าคุณจะบ่ต้องไลฟ์สดไลฟ์สดไปเลยลูกทำคลิปทำอะไรให้คนดูต่อไป เออคุณอยากกับผ้าลานเฮ็ดเหมือนเดิม เอฟ ซี ก็อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อไปขอบคุณมากคุณย่าครับขอบคุณมากครับ
ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาว เอฟ ซี นะคะของบ้านฮักค่ะ ที่ต่างออกมาโพสต์เศร้านะคะ แล้วก็ให้กำลังใจน้องคอปเตอร์กันอย่างมากมายว่า ไปเข้าวงหมอลำใหญ่แสดงให้คนเบิ่งว่าหนูเข้ากับคนได้ ลองไปสมัครเบิ่งเด้อลูกสู้ๆเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ และงานนี้นะคะก็เป็นว่าขอส่งกำลังใจให้กับน้องคอปเตอร์ค่ะ แล้วก็ค่ายโตเกียวมิวสิกกันต่อไปนะคะ แล้วก็จับตามองกันต่อไปค่ะว่าหลังจากน้องคอปเตอร์นั้นเนี่ยถอดออกจากนามสกุลค่ายโตเกียวมิวสิคแล้วเนี่ยจะไปซบค่ายใหญ่ที่ไหนหรือเปล่า TOP DARA ไม่พลาดมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมชมแน่นอนค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ